เล่งตรวจซับตั้งแต่วันเตียงจนตึงกำเลย เด็กนักเรียนในเล่นกูมันตามเลยแบบโอ้เก่งจังตรวจซับตึนไม่เม็ดเบ็ดเลยเม็ดเบ็ดร้อยอย่างแม่งกูปลอกเปล่าอ๋อ ปลอกเปล่าอ่ะความสุขกี่ไรอย่าไปไปได้นอน ร้อยจริงไม่แน่นั่นไม่แน่นั่น ชี้ไปได้ก้นกูตัวเดียวขอป้าบัตรประชาชนนะ มันไม่เกี่ยวกันนี่ มึงคิดไอ้ไอ้ตะเพื่อนกูเว้นหัวเพลงเก้าเจ้าได้กล้วยนาวาอ้อมกันยัง เจ๊น้อยเออร้านนุ่มทอดเลย รักกันดีใต้ปืนตรงกันไหมลูก ฮาเนอแล้วได้ลูกมาโลก็เม็ดมันนั่น เจ๊น้อยในนมมันนี่มันกินไหมนั่นในโลก็ กูกลีดีใต้กินนมดูปอบโลก็
รวยไร
คนเราปอดีมั่งไม่เกี่ยวดิ
นางเฮกีได้ปลื้อกับใบตอง
อ้าวแล้วมึงคิดอะไรมาเพื่อนมึงคิดนมจีนทำไมถึงได้กำนำแข็ง
น้ำเกี้ยวแล้วมันไอ้นั่นโกกันแล้ว
ใครว่าโกน่ะก้อนเรือ นมจีนอยู่แห้งน้ำแกงอยู่แห้งได้กันเรือ กูตามอะไรที่นมจีนตำจากอะไรได้
นมจีนตำกับแป้งข้าวเจ้า
ข้าวข้าวเจ้าโปรเกตไหน
ในหน้า
ไอ้ตึงน้ำแข็งนมจีนตำกับปลาเลย
ปลาแดง
อยู่ไหน
ในเล่
คนตาทองกันนั่น ไอ้นึ่งอยู่ในเล่นึ่งอยู่ในหน้าทำไมก็มาเข้ากันในหม้อล่ะมึงเลยนะ มันไม่แน่นี่ อันอ้าง
งอแล้ว
ไม่เกี่ยวกว่าบ้าไปดิจำมันแต่คนเรามันปะนันแหละ กูมายกขึ้นว่าเช้ากูไปนั่งดู
แค่หน่อย
หน้าโรงเรียนนู่นแหละ โรงเรียนมัธยมไปนั่งทุกวันแหละ
นั่งจอย
แลข้าอ่อนกูเลยเพื่อน กูเจ้ขึ้นไม่ได้นอนแต่ได้แลข้าอ่อนกูเควนเลย
จบแรกข้าอ่อน
นะแลข้าอ่อนไม่ต้องไปโรงเรียนไปร้านกล่องแดน ลุยข้าอ่อนว่าตื้อกีมินกูแต่งตายห้องหลาน แรงไม่ให้เกียรติเลย
มันไปเหลืองในนุกำบาดจริง ไปนั่งทุกวันนะโรงเรียน
ไปทุกวันน้ำเปิดระโดดไปนั่งทุกวันพิมพ์นำบัตรเรียบร้อยผาทองคลองแดน ตัวแทนให้เช่ารถแมคโคร รถบัมรถดำทุกชนิด
อย่างกี่กัน
อ้าวไม่พิมพ์นกกูนี่
อ๋อ ให้ลุงพิมพ์ไม่หวา
แล้วมันจางนี่เพื่อนใครมันเซิร์ฟว่าอย่างจะโดดไหมไปพิมพ์ บอหรือมันกับกูเลย กูพิมพ์แล้วกูไปโปรยตั้งไว้หน้าโรงเรียนในเด็กเอ็นว่ากูรวยกันใช่ไหมกูนั่งเล่นตรวจทรัพย์ทุกวันเย็นกว่าหรอ เป็นไงตอนนี้แมคโครกันน้อนที่เสียซ่อมแล้วอ่ะ เออดูแลเด็กไปทำงานให้พร้อมด้วยนะอะไรไม่มีเวลาเดี๋ยวเต้าแก่จัดการเลยโอเคมีอะไรบอกเฮีย
แรงกับคอย
เล่นแต่กูนะ ให้มันจะไม่ไรความสุขกูนู
บาเดินหน้าเนี่ย
อีเชื่อไหมแกวันนั้นกูนั่งเล่นตรวจทรัพย์ตั้งแต่วันเตียงจนตึงกำเลย เด็กนักเรียนในเล่นกูมันตามเลยแบบโอ้เก่งจังตรวจทรัพย์ตึนไม่เม็ดเบ็ดเลยเม็ดเบ็ดร้อยอย่างแม่งกูปลอกเปล่าอ๋อ ปลอกเปล่าอ่ะความสุขกี่ไรอย่าไปไปได้นอน ร้อยจริงไม่แน่นั่นไม่แน่นั่น ชี้ไปได้ก้นกูตัวเดียวพอป้าได้เด็กกล่องแดนนะคุณ โตเด็กตาเก้นเนี่ยเหลือนุกเลย มึงเหงาเออ พระแม่วัยรุ่นตัวไปตายโหงก็ว่าวัยรุ่นที่นี่กับกูมันเป็นห่วงเพนแหละ แต่เดี๋ยวกูเดินไปเหยียบตีนมันพอกูเหยียบตีนมันเป็นห่วงมันจีหน้ามันว่ามึงระวังตัวให้ดีนะ เอาลูกเอา ไม่ว่างมันนี่เตือนกูซอยเอาลูกเอา เพื่อนนี่ต้อยอะไรอย่างบ้าเลย เปรตโยเปรตไอ้ตองเนี่ยแรงนะคนการุนนี่ ไก่การุนน่ะมึงนั่นนะ แข็งแต่มึงนะหยัดแมม อย่าด่าหันนายกไม่เกี่ยว ก็เลยจะเดินโอ้โหละไม่รู้ใช่คุมดันล่ะ อันไหนโต้กูไม่ตืบแต่กระบุญแล้ว ใช่ยืมเบียร์กูห้าร้อยหยัดแม่ไม้ลบเป็นมาม่าสองห่อ ยืมเบียร์ห้าร้อยให้ลบเป็นมาม่ามันโต๊ะบ่ได้อะผิดแต่มึงนั่นแหละมึงจ่ายเองเว้ยมึงว่ายืมได้เบียร์แต่ว่าต้องให้ไว้ไว้ เอาเลยเลยเอาจากน้อยแล้วก็กันแต่งแต่องจริงกว่าบ้าน ไอ้แก้วเนี่ยอ้ำเดี๋ยวอ้ำบ่ได้ ปรีตุกตี้หยัดแม่ม มึงเออ กูเว้นแล้วนี่ว่าน้อไม้จุกอยู่ก่อน ตายร้อย ว่าเอ็นแล้วนี่ว่าเอ็ดปลวกออกอยู่เอ็ดปลวกเออกูพอไปโต้เดินตอนตั้งไอ้โต้เอาไปไหนกูว่าแกเอ็ดปลวก ไอ้โต้ว่าอย่าไปแต่ตั้งนั้นด้วยว่าปอดอยู่เตรียมเอวกูรับพรหูปอดนะ แม่ลูกเคยไปติดเปล่าไว้จัดเปรต เอ็ดปลวกกันแล้วก็มันไปแค่เองแม่แต่เลย แม่ปักลอกกันเลยแล้วกูบอกกูได้ว่าหูกูบอกว่าปอดนะ เบื่อเองนี่มาโทษเพื่อนล่ะ